สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะไปหาความลับใหม่ที่ออฟฟิศนะคะ
สวัสดีจ้ะฉันคือหัวหน้าที่ออฟฟิศนะ เฮ้ย ใครมานั่งตรงนี้เนี่ย
หนูเองค่ะน้ำตาลกับชูก้า
ซูก้าค่ะ
ซ่อนตรงนี้ดีกว่านะ
เฮ้ย อยากกินไอติมอ่ะ
ไอศครีมอยู่ในนี้ อันนี้ของน้ำตาลนะรสแก้วมังกร
งั้นฉันเอาเยอะเกิด
ก็ดีนะจ๊ะ อากาศร้อนจังเลย
เอาเอกสารไปให้พวกเด็กๆดีกว่า
ฉันชอบรสนี้มากเลยนะน้ำตาล
ฉันก็ชอบน่ากินจังเลยอ่ะ อุ๊ย
อุ๊ย
ท่านผู้จัดการมาทำอะไรหรอคะ
พอดีว่าจะเอามาให้เด็กๆอ่ะ จะทำงานไหม
ก็อยากทำงานค่ะ หรือว่าเป็นเอกสารที่ต้องทำงานหรือว่าไม่ใช้แล้วหรอคะ
ก็ทำงานไงจ๊ะ อ่ะ เอาเลย
อ้ำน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 ้ำ
เราจะทำงานกันเถอะ
ไปทำงานอะไรกันดีล่ะชูก้า
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไปกันเลยดีกว่า
ไปที่ร้านกิฟต์ช็อปกันค่ะ เริ่มแรกซูก้าจะเอาที่ถักไหมพรมมาก่อน แล้วค่อยเอากระดาษเอกสารแผ่นหนึ่งมาค่ะ แล้วซูก้าจะ ถักก่อนเลยนะจ๊ะ จะเป็นหมวกเลยจ้า นี่คือหมวกอะไรหรอ
เหมือนรูปไอศครีมเลยค่ะชูก้า
แล้วนี่คือหมวกอะไรอีกนะ
ก็ไอศครีมอยู่ดี
แล้วต่อไป ชิบหมวกอะไรอ่ะ
อันนี้เหมือนไอศครีมมัชเมลโล่ไงไม่รู้
ต่อไป อันนี้ก็คือหมวก
อุ้ยสีเหมือนหัวน้ำตาลเลยอ่ะ
<laughs> แล้วก็อีกหมวก
ไอศครีมอยู่ดี ไปกันเถอะนะ
โอเค ไปเอาไปให้ติดกันเถอะ
เอาอันนี้แล้วก็อันนี้
โอเค ไปกันเลย
ไปที่ไหนนะจ๊ะ
ไปที่สถานที่เลี้ยงเด็กจ้า
สวัสดีค่ะ เอาหมวกไปเลยน้อง
แล้วก็เอาหมวกให้น้องอีก
เว้ยแน่นๆนะมันแน่นนะพี่จ๋า
เหมาะกับน้องมาก
ไม่เอา
ต่อไปไปทางนู้นกันเถอะน้ำตาล
ไปแจกหมวกให้น้องๆกัน
เอาให้น้องคนนี้บ้างดีกว่า ชึบ
น้องอยากได้ไหมคะ
นี่ โอเค แล้วก็เด็กผู้หญิงน่ารัก ชึบ
เอาไปเลย มัชเมลโล่
แล้วก็ชึบ น้องอยู่ที่
น้องซ่อน
บ้าน
น้องซ่อน น้าเอ๋
หนูชอบมากเลยค่ะ
อยากเล่นอามาน่าล่ะชูก้าปะ
งั้นก็เล่นกันเถอะซูก้าก็อยากเล่น
เดี๋ยวจะไปที่สนามบินนิดนึงนะ ไปกันเถอะ
ไป
ชูก้าหายไปไหน
ฉันคือเครื่องบิน
ชูก้ากลายเป็นเครื่องบินได้ยังไงกันเนี่ยฟิว
เอาไปวางเร็วๆ
ฟิ ว ชูก้า ออกมาสิหายไปไหนอะเธอ เฮ้ย อย่าทำให้น้ำตาน้องตกใจ
ฉันมาแล้ว
ก็แค่เดินเข้าไปในประตูแล้วก็จะได้เครื่องบินใช่ไหมจ๊ะ
ใช่เนียนมาก
แล้วเราเดี๋ยวไปตามหาเครื่องบินกันต่อดีไหมจ๊ะ
ดีจ้า
ขึ้นไปที่ชั้น4กัน
ชึบฉันถี่แล้ว
ติ้งนง ไปทางนู้น นี่เลยกดปุ่มนะ อันแรกจะเป็นบอลลูนแล้วก็เป็นเครื่องบิน อันที่3เนี่ยก็จะเป็นคอปเตอร์แล้วก็จรวดเนี่ยแล้วเราก็จะได้เครื่องบินอันที่2ออกมาเนี่ย
โอเค ซูก้าเจอ เล่นสนุกมากเลย
เดี๋ยวเราเอาเครื่องบินไปวางไว้ที่จุดที่เขาให้วางกันดีไหมอะชูก้าจ๋า
โอเค
ชั้น1นะจ๊ะ
ถึงแล้วปะ ไปที่ซ้าย
ไป เราไปวางกันเลย1
หนึ่งแล้วก็สอง
2 รู้สึกว่าจะวางไม่ตรง เดี๋ยวไปตามหาอีก2อันดีไหมจ๊ะชูก้า
ดีจ้ะปะไปกัน
ชั้น 3นะจ๊ะ
ถึงแล้วชั้นสามโอเค
โอ้โอ้มาขอกินกันเลยนะเด็กๆงั้นพี่ขอชาเขียวดีกว่านะโอเคอะนับไปสั่งให้หน่อยนะจ๊ะเด็ก
ค่ะ
ๆเออโอเคขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
ไปชั้น2กันค่ะ
โอเค ชึบ สวัสดีค่ะพี่หนูขอซื้อชาเขียวหน่อยค่ะ
โอ้ได้จ้ะ อ๋อชาเขียวจริงด้วยโอเคชึบ แถมชาเขียวโกโก้
โอ้จ้าขอบคุณจ้า
โอเคขอบคุณนะ
ไปกันเถอะน้ำตาล
ไปกัน ไปที่ชั้น
ชึบ
อะไรอ่ะ
ชั้นสาม
3
โอเคชึบไปเลยขี่อย่างรถไฟ
เลื่อน
โอเค
โอ้ย
เอาไอ้
หลบหน่อยจ้า
โอ้ยนอนอัดกันโอเคอันนี้ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะเด็กๆงั้นแถมให้เครื่องบินนะก็โอ้มันน่ากินมากเลยน้ำ
ว้า
เย้ได้เครื่องบินแล้วสนุกมากเลย
เราได้เครื่องบินอีกลำหนึ่งแล้ว ไปกันตามหาเครื่องบินต่อ
ชั้นสอง ภารกิจอะไรเนี่ย
เสิร์ฟอาหารเหรอ
อ๋อเสิร์ฟอาหารจริงด้วยงั้นก็ไปเสิร์ฟอาหารกันเถอะ
กด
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 กดแล้วก็กด
กด
กด กด
ชูก้าเหมือนจะเกินมานะ
ฉันคิดว่าไม่เกินมาหรอกโอเค คนนี้เหรอก็ต้องให้ อะไรดีนะ
ตามภาพน่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์
โอ้ขอบคุณนะหนูน้อยโอ้ขอบคุณนะโอ้
ถูกต้อง
ฉันชอบมากเลยโอ้ไปกันเถอะ
โอเคโอ้ขอบคุณนะครับ
ขอบใจนะครับ
ถูกต้อง
โอเคป่ะแล้วก็โอ้พี่ขอเอาอันนี้ก็แล้วกันขอบคุณจ้า โอเค
ว้าว ถูกต้อง
แล้วก็ ต่อไปก็
คนสุดท้ายสินะ
ใครนะ โอ้นี่ไง ขอบคุณอาจารย์หนูน้อยอันนี้งั้นพี่แถมกล่องของขวัญคือเครื่องบินให้นะจ๊ะ
ว้าว
ว้าวได้แล้วไปวางเครื่องบินกันที่ชั้นหนึ่งไป
เย
กันเถ้อะ ไปกันเลยอย่างรถไฟ ชิบโอเควางก่อนแล้วก็อันสุดท้ายชิบ
น้ำตาหรอ
ว่างโอเคอ้าวทำไมไม่ได้อ่ะ
เอ้า หรือว่าวางผิด เรา
อ๋อ
ลองวางใหม่ไหมอะชูก้า
น่าจะดีนะโอเค สงสัยอันนี้น่าจะผิด ชิบโอเควันใหม่ก่อนชิบโอเค
เรียงตามลำดับเครื่องบินลำที่หนึ่ง
แล้วก็เครื่องบินลำที่สอง
ลำที่สาม
และ ก็ลำที่สี
แท้แดง
่ อะไรอ่ะ
ได้แล้วโอ้โหดีใจมากเลย
ก็ยังชั่วหน่อยโอเค
จ้าจ้าจ้า
งั้น
นี่ไงได้มาแล้ว
ไปกันเถอะ
โอ้อันนี้คือไปอะไรเหรอต้องหนูน้อยต้องการอะไรเหรอโอ้
เอามาแลกค่ะกับของขวัญนะคะ
ไหนขอดูหน่อยสิโอ้เก่งมากเลยโอเคงั้นแถมของขวัญให้แบบฟรีๆ
เฮ้ยได้ของขวัญแล้วอ่ะ
เย้ฉันได้ของขวัญดีจังเลย
ชูก้าต้องการของขวัญนะน้ำตาลจะให้ชูก้าถือ
งั้นซูก้าจะเปิดเองนะ
เปิดเลยสิจ๊ะ
เปิดเลยนะ ปิ๊ง ได้อะไรอ่ะ โอ้ยเหมือนกับว่าเป็นคือชุดเด็กเล็กนั้นเนี่ยซูก้าก็ใส่ไม่ได้ กางเกงก็
เป็นชุดนักบินหรือเปล่าจ๊ะ
หมวกก็ใส่ไม่ได้ชุดก็ใส่ไม่ได้งั้นรองเท้าก็ใส่ไม่ได้
งั้นเราเอาไปให้น้องที่สถานที่เลี้ยงเด็กกันไหมคะ
โอเคงั้นเราไปกันเถอะซูก้าจะถือชุดให้น้ำตาลถือรองเท้ากับหมวกนะ
จ้ะ
โอเคไปสถานที่เลี้ยงเด็กจ้า
สวัสดีจ้าพี่เอาชุดมาฝาก นี่ใส่หมวกไปก่อนนะจ๊ะแล้วก็ตามด้วยรองเท้าพี่ชูก้า
แล้วก็ ชุดเสื้อแล้วก็กางเกงให้น้องนะจ๊ะ ไม่รู้เดียวเดียว หนูชอบมากเลยจ้า พี่ดิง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 
เอ้ยพี่น้ำตาลดีใจจังเล ย
ซูก้าก็เหมือนกัน
เราทำภารกิจสำเร็จ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย